สาย เอช ดี เอ็ม ไอ คืออะไร คือระบบส่งสัญญาณมัลติมีเดียความละเอียดสูง เป็นมาตรฐานในการเชื่อมต่อในการส่งสัญญาณภาพ วิดีทัศน์ความละเอียดสูง ทั้งแบบไม่ถูกบีบอัด และถูกบีบอัด หรือส่งเสียงดิจิทัล แบบไม่ถูกบีบอัดจากอุปกรณ์ต้นกำเนิด ออกสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าปลายทางเช่น การส่งภาพไปยังจอคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์แบบดิจิทัล หรืออุปกรณ์ระบบเสียงดิจิทัล เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นระบบการส่งภาพและเสียงแบบดิจิทัล ที่มาแทนระบบการส่งภาพและเสียงแบบอนาล็อก เช่น หัวต่อ อาร์ ซี เอ เป็นต้นค่ะ จุดเด่นของ เอช ดี เอ็ม ไอ คือมีความบกพร่องของสัญญาณน้อยที่สุด สามารถส่งผ่านข้อมูลทั้งภาพและวิดีโอ และเสียงคุณภาพระดับสูง และนำสัญญาณทั้งหมดมาไว้ในสายเดียว จึงนับว่าเป็นมาตรฐานที่ง่ายและก็สะดวกสบายค่ะ อันอันนี้คือสายอะไรนะคะ
สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สี่ เค ครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ
เอช ดี เอ็ม ไอ
เอช ดี เอ็มไอ
ใช่ครับเอช ดี เอ็ม ไอ
สี่ เค
สี่ เค
ค่ะ
ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงของลูกค้ามันมีทั้งหมด สาม อย่างก็คือกล่อง True หนึ่ง
ค่ะ
เครื่องเล่น Blu-ray หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เกม พี เอส สี่ อีกหนึ่ง
ค่ะ
ถ้า พี เอส สี่ เป็นตัว Pro เขาจะแถม เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น สี่ เค มาอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าก็ซื้อมาต้องใช้ทั้งหมด สาม เส้น
ต้องซื้อสามเส้น
ใช่แต่แต่ถ้าเป็นตัว Pro ก็ซื้อแค่ สอง เส้นมาเสียบ Blu-ray กับตัวอ่าตัว True ครับ
แล้วอันนี้ต้องซื้อกี่เส้นคะ พิจารณาแล้วต้องซื้อกี่เส้น
ใช่ครับอยู่อยู่ที่ว่าใช้อะไรบ้างครับ มันมันขึ้นอยู่กับลูกค้าใช้อะไรบ้าง
อ๋อ ถ้าเราใช้อันไหนเราก็ให้ซื้ออันนั้นมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะได้ตรงกับทีวี
ใช่ใช่มันตรงสเปคกันมันก็จะดีกว่า
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ
'Cause I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems.